สวัสดีจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้าตายชนบทมาแล้วเพื่อนๆวันนี้จะมาไอ้นั่น ปอกปอกปอกแกะเมล็ดพรุน ไปทำไอ้นั่น ไปทำเออเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปทำแยมเดี๋ยวยายจะพาทำแยม ยายจะพาเพื่อนๆทำแยมเขาไม่เรียกแยมหรอก เขาเรียก ฟลาวฟลาวเมนมูดแต่ว่ามันก็เหมือนแยมทำเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่เรียกแยมยายก็ไม่รู้นะอืม บางคนเขาชอบ ถ้าชอบเละๆก็เอาไปปั่นเนาะเนี่ยตาจะเอาอย่างนี้เลย ตัดแค่ครึ่งหนึ่งอย่างนี้พอเนาะแล้วแกะกัน มาช่วยยายแกะหน่อยเด้อ เดี๋ยวยาย เดี๋ยววันหลังยายจะพา จิ้มพริกเกลือ มันมีหลายอย่างนะในในบ้านยายตาที่ยายเคยบอกว่ามีลูกพรุนหลายอย่างน่ะแบบว่า เออ <coughs> มันมันมีมันมีหลายสายพันธุ์น่ะเออลูกพรุนลูกพรับอะไรเงี้ยมันก็ ตระกูลเดียวกันอ่ะเนาะ มันจะมีลูกแบบแบบกลมๆด้วยนะไม่อันนี้มันลูกรีๆนี่แหละพรุนดังพรุนเดิมพรุนตัวนี้เขาเอาไปทำขนม เอาไปทำน้ำผลไม้อะไรเงี้ยเนี่ยพรุนตัวนี้แต่พรุนที่ลูกกลมๆนะส่วนมากเขาจะ เอาไว้กินอย่างเดียวนะ <laughs> อันนี้ก็เอาไว้กินอะไรอันนี้ แต่เมื่อวานยายปียายไม่รู้นะแต่ยายรู้สึกว่าปีนี้มันจะ อร่อยกว่าปกติปกติยายไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ปีนี้ยาย อากาศมันดีมั้ง เห็นไหมเนื้อมัน แดงชึงคลึงเลยเนี่ยนะ ถ้ามันสุก ถ้ามันสุกจริงๆมันก็หวาน แต่ถ้ามัน ยังไม่สุกเท่าไหร่นะเปรี้ยว จิ้มพริกเกลือโอ้ย พูดแล้วน้ำลายไหล นี่นี่ที่ที่เหมือนข้างบ้านเขาเอามาให้ยายวันก่อนนะนะมันยังไม่สุก แบบเนี้ย เปรี้ยว พริกเกลือเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ จะจัดให้ จัดให้แฟนคลับคนหนึ่งบอกยายว่า <laughs> ขอขอขอชิม ขอจิ้มไอ้ขอขอคลิปขอคลิปชิมผลไม้แบบไม่ไลฟ์สดหน่อยเออยายจัดให้นะ อืมนี่แหละจะชิมลูกพรุนนี่แหละนึกได้แล้ววันนั้น วันที่ไปเก็บน่ะ แบบว่า ไม่เข้ากับถ้าถ้าจิ้มปลาร้าแจ่วบองกระปุกกะปินะต้องต้องเคี้ยวเคี้ยวอันนั้นเข้ากันอืม ปีนี้ไม่ได้ไปไม่ได้ไปถึงนู่น <laughs> มันสุกก่อนซะงั้นเออกระปุกกะปินะไปไม่ถึงต้นพรุน <laughs> กระปุกกะปิไปโอ้ยเดี๋ยวยายเห็นลูกที่ที่มันอย่างนี้เดี๋ยวเลือกไว้ก่อนเดี๋ยวเอาไว้ พรุ่งนี้จัดกัน จิ้มพริกเกลือ ลูกไหนที่มันแข็งๆเอาไว้ นี่ เดี๋ยวจะจิ้มพริกเกลือกัน <laughs> ปีนี้ถือกระปุกกระปิไปไม่ถึงต้นพรุน <laughs> น่าเสียดายมีไม่เยอะผลไม้ปีนี้อันนี้อันนั้นหน่อยแต่ก็พอได้กินอยู่เพื่อนๆ <laughs> อะไรเนี่ย เดี๋ยวใครจะดูสูตรเขาด่าให้นะเนี่ย ยายยายบอกแล้วว่ายายไม่ได้ไม่ได้อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ช่องยายไม่ได้ช่องสอนทำอาหารเนาะไม่ได้ไม่ได้ช่องสอนทำอาหาร เป็นช่องที่ <laughs> การ อะไรนะการใช้ชีวิตแบบพอเพียงในชนบทเนาะเข้าใจชื่อช่องด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวจะหาว่า <laughs> มัวมัวแต่คุยจะดูสูตรสักหน่อยมัวแต่คุยไม่ <laughs> สูตรมันก็ไม่มีอะไรหรอกมันก็ทำเหมือน ทำเหมือนที่ว่ายายเคยทำแยมสตรอเบอรี่แยมอะไรให้ดูนะเหมือนกันเหมือนกันหมดเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เนาะ ส่วนมากยายไม่ค่อยทำหรอกแต่ส่วนมากยายไม่ค่อยได้ทำหรอกเพราะว่าแฟนยายกินคนเดียวแยมแต่พอดีปีนี้อะ แยมสตรอเบอรี่มันมีน้อย ก็เลยเดี๋ยวทำ พรุนหน่อย <laughs> ว่าจะพาเพื่อนๆเอ่อกวนลองกวนอีก ไม่เอาแล้วเดี๋ยววันเดี๋ยวปีหน้าค่อยว่ากันใหม่เอ้ยเชื่อมเชื่อม <laughs> ทำพรุนเชื่อมทำพรุนกวนไปเป็นพรุนเชื่อมซะงั้นเอ้ยทำพรุนเชื่อมไปเป็นพรุนกวนซะงั้นวันก่อนนะนะ เออยายคิดว่ายายใส่ไอ้นั่นน้อย ใส่เออ แช่น้ำปูนน้อยไป วันก่อนอะ ขนาดเชอรี่เราทำเชอรี่เนื้อไม่ไม่ไอ้นั่นขนาดนี้เลยยังเป็นชิ้นอยู่เลย อันนี้เนื้อแข็งกว่าเชอรี่เนื้อนิ่มกว่ายังเป็นยังเป็นลูกเป็นลูกอยู่เลย มะเขือเทศด้วยมะเขือเทศกับเนื้อนิ่มจะตายยังเป็นลูกเป็นลูกเลยอันนี้เนื้อแข็งจะตาย <laughs> เละหมด มีหนอนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย หนอนเจาะ มากินเนาะ เก็บไว้ ชิมพริกเกลือ เนี่ยจะพาชิม แค่นี้แหละ คุยแค่นี้แหละเดี๋ยวไปต่อ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปทำแยมต่อเนาะ มันไม่มีอะไรคุย เห็นไหมเหมือนละมุดเลยเนาะ เนื้อคล้ายละมุดแต่หวานไม่ไม่หวานเท่าละมุดละมุดมันหวานเจี๊ยบไปเลยอันนี้มันหวานแบบหวานอมเปรี้ยวนะเพื่อนๆยังไม่จะสุกเท่าไหร่ก็ เปรี้ยว แต่ก็อร่อย อร่อยอยู่ อร่อยอร่อยอร่อย พูดได้คำเดียวมีประโยชน์ด้วยพรุน สารต้านทานภูมิมะเร็ง พูดตามเขานะ เอฟ ซี บอกมา เอฟ ซี บอกมา พอพอพอคุยมากไม่ได้ทำงานก่อน เสียงานเสียการ เสียงานเสียการ เอากิโลหนึ่งหรือเอาสองกิโลไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน มาแกะได้แล้วเราก็มาใส่อันนี้สองกิโลนะ สองกิโล ลูกพรุนสองกิโล ใส่น้ำตาลหนึ่งกิโล ใส่น้ำตาลมันจะมีนี่น้ำตาลที่เขาแบบน้ำตาลน้ำตาลทำแยมก็มีเนาะนี่ ยายมันเหลืออยู่เลยก็เอามาใส่เลยมันเหลืออยู่ ใส่ไปไม่เสียหายอะไรหรอก <laughs> น้ำตาลใส่อันนี้ถ้าเป็นน้ำตาลแบบนี้ไม่ต้องใส่อะไรแล้วจบเนาะนี่มันเขาเขียนบอก สำหรับ ห่อนี้ นี่เอ่อห่อนี้ครึ่งกิโลก็ หนึ่งห่อต่อผลไม้หนึ่ง หนึ่งซองเนาะอันนี้แต่อันนี้ยายซื้อแบบนี้มา อันนี้คือเขาทำให้แยมมันแข็งตัวนะตัวนี้เนาะก็เลยมาใส่น้ำตาลต่างหาก มันไม่มีน้ำตาล อันนี้มันมีน้ำตาลผสมมาแล้วแต่ตัวนี้ไม่มีน้ำตาลอันนี้หนึ่งห่อสำหรับผลไม้หนึ่งกิโล มันมีแบบ มันมีแบบเอ่อ หนึ่งห่อสำหรับผลไม้กิโลครึ่งด้วยนะแบบว่าถ้าผลไม้หวานเราก็ไม่ต้องใส่เยอะอะไรอย่างนี้ <coughs> ง่ายแยมอยู่นี่เนี่ย อันนี้สำหรับให้มันมันแข็งตัวเนาะอืม เห็นไหมเขาเขาใช้แต่กระดาษส่วนมากนะบ้านเขา เขาไม่ค่อยใช้พลาสติกแบบบ้านเรา แล้วเขาก็จะมีขยะกระดาษต่างหากเยตาไม่ใส่ขยะหรอกเยตาใส่เตาอบ <laughs> ใส่เตาอบ บ้านอยู่นอกเมือง บ้านอยู่นอกเมืองไม่เป็นไร ใส่เตา เนาะ จะใช้ ในระหว่างที่รอตัวนี้ก็เอาขวดมา เอาขวดมาล้างกับน้ำร้อนไว้ยายตาต้มต้มน้ำร้อน ยายตาต้มน้ำร้อนเทใส่นี่ เนาะ ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อเนาะ มาดูกัน ถ้าคนไม่ชอบเป็นชิ้น อันนี้มันก็เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็เละแต่ว่ามันก็ยังเป็นเปลือกมันยังเป็นชิ้นชิ้นอยู่เนาะ ก็แล้วแต่คนชอบบางคนเขาก็อยากให้มันเป็นเนื้อเดียวกันไปเลยก็เอาไปปั่นนะเพื่อนๆยายตาบอกแล้วยายตาเป็นคนที่ ไม่เรื่องมากนะแบบไหนก็กินได้ เข้าปากแล้วก็เคี้ยวเคี้ยวอ่ะนะ แต่เขาไม่เรียกแยมอ่ะทำไมเขาไม่เรียกแยมยายก็ไม่รู้แต่บ้านเราก็แยมนั่นแหละ แยมลูกพรุน เนาะเดี๋ยวมาดูกันให้มันเดือดก่อน เห็นไหมใกล้แล้วเพื่อนๆนี่ ยายบอกแล้วนะว่าใครชอบให้มันเละๆก็ ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นะ ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้ก็เอาไปปั่น เอามาทำเนาะ ถ้าใครไม่ชอบก็เอาไว้เป็นชิ้นอย่างนี้แหละนี่ มันจะได้มีเนื้อ มีเนื้อของพรุน ได้แล้วนี่เดี๋ยวยายก็ใส่ขวดแล้วนี่ ดูถ้าเหลือจากขวดเดี๋ยวจะพามาชิม แบบนี้ไม่ใช่ว่ากวนนะเพื่อนๆเหมือนเหมือนที่ยายทำวันกวนแบบกวนจนจนน้ำแห้งเลยอันนี้คือไม่ต้องกวนปกติแล้วก็คือว่าให้เขาเดือดเดือดปุดปุดสัก กี่นาทีเนาะ สิบนาทีหรือเท่าไหร่ก็ปิดปิดเตาได้เลยนี่เดือดปุดปุดอย่างนี้นะ คือไม่ต้องว่าให้กวนจนแห้งแบบแบบกวนแบบบ้านเรานะเพราะเรามีน้ำตาลที่ทำให้เขาแข็งแล้วอ่ะอืม ได้แล้วแหละมา ใส่ขวดกัน เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวจะพาชิม ถ้าเกิดมันเหลือจากขวดนะ ตอนแรกว่าจะทำโลเดียวที่ไหนได้ ปอกหมดมาสองกิโลพอดี ไม่ได้แช่ลูกพรุนเลยปีนี้ แช่ไว้ทำขนมเค้กอะนะ ปกติก็แช่ทุกปีทุกปี แกะเม็ดได้ก็ โอ้ยร้อนแล้ว แกะเม็ดได้ก็ แช่แข็งไว้ ไว้ทำขนม เสร็จแล้วเพื่อนๆนี่ ได้แค่สี่ขวดเอง สี่ขวดนี่ ได้สี่ขวดกับเหลืออีกนิดนึง ยายจะบอกว่า ดูนะเวลาเราซื้อเวลาเราซื้อแยม ซื้อแยมอยู่แถวเมืองไทยนะ มันก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ แต่ว่าคิดดูเนี่ยคิดดูเวลาเราซื้อผลไม้อะไรก็แล้วแต่อะอะไรก็แล้วแต่ เอ่อสตรอเบอรี่ลูกพรุนหรือว่าเชอรี่ที่เราซื้อกิโลหนึ่งกี่บาทมันแพงเนาะแต่เวลาเราไปซื้อแยมน่ะไม่แพงเท่าไหร่ คิดดูเนี่ยลูกพรุนสองกิโลนะเท่าไหร่เนี่ยได้สี่ขวดอันนี้ของเยตะคือเนื้อล้วนๆเลยนะ แต่ว่าเวลาเราไปซื้อแยมในห้างนะก็คิดเอาเองเนาะ <laughs> ว่าเขาใส่อะไรเข้าไปเนาะเขาใส่น้ำตาลใส่เชื้อของความหอมอะไรอย่างนี้ละมั้งเนาะอืมถ้าเขามาขายราคานั้นมันก็ไม่ได้หรอกเนาะเห็นไหมนี่เยตะสองกิโลได้สี่ขวดแค่นี้แหละ อันนี้ขวดเล็กนะ อืม นั่นแหละเสร็จแล้วแยมยายตาจ้าแค่นี้แหละเพื่อนๆได้เวลาคุยกันแล้ว <laughs> คิดถึงคิดถึงคิดถึง ไม่มีสูตรหรอกนะแต่ทำให้ดูอัปเดตอัปเดตทุกสถานการณ์ <laughs> ทำได้ทำตามได้สูตรก็ง่ายๆเนาะแยมพรวดพราดพรืดง่ายๆเทน้ำตาลพรวดเทลูกพรุนพราด <laughs> ก็เสร็จ คิดถึงคิดถึง